มันเป็นคราบดำๆแบบนี้ขึ้นมาง่ายมากๆ เพราะใช้น้ำยาบ้วนปากผิดประเภท ใครเคยเห็นน้ำยาบ้วนปากตัวนี้ไหมคะ ตัว C20 นะคะ สารตัวนี้เนี่ยนะ ถ้าเราไปใช้หลังจากที่แปรงฟันเลย คนไข้จะชอบเข้าใจผิดว่าเราสามารถบ้วนได้ในกรณีที่คุณหมอจ่ายใช่ไหมแต่น้ำยา C20 ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยาฆ่าเชื้อ ไม่ต่างกับพวกยาฆ่าเชื้อที่เรากินไปเลยนะ ที่เราต้องกินติดต่อกันประมาณ 7 วันถูกไหม แต่ว่าน้ำยาเนี้ยมันมีสารอย่างหนึ่งก็คือมันไปจับกับตัวฟลูออไรด์ด้วยทำให้ตัวน้ำยาเนี่ยกับยาสีฟันเนี่ยมันจับกันแล้วก็ตกตะกอนค่ะ เป็นคราบสีแบบนี้ออกมานะคนไข้เนี่ยชอบมาบอกว่าเนี่ยคุณหมอหนูก็แปรงฟันปกตินะคะใช้น้ำยาบ้วนปากด้วย แต่เฮ้ยทำไมคราบอะไรต่างๆมันสกปรกมันขึ้นมาเต็มไปหมดนะเนี่ยเป็นเพราะว่าคนไข้ใช้น้ำยาบ้วนปากผิดประเภทค่ะ อันเนี้ยมันเป็นยาฆ่าเชื้อนะจ๊ะอย่าไปใช้บ่อย ไม่งั้นลิ้นคุณจะเลี่ยนเตียง แล้วก็จะรู้สึกว่ารับรสผิดแปลกไปนะ แล้วเชื้อในช่องปากที่เป็นเชื้อโรคดีๆนะคะ ก็จะหายไปด้วย ดังนั้นห้ามใช้ติด